หลายโรงเรียนนะ เดี๋ยวจะเร่งแล้วจะเร่ง
เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวคราวนี้จะพยายามเร่งให้นะคะ เพราะว่าเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ดีค่ะ โอเค คราวนี้หลังจากที่ ให้ไปลองคิดถึงปัญหาที่มันน่าจะเกิดในการจัดการเรียนการสอนของหน่วยการเรียนรู้เนี้ยของป.3 นะคะ ให้ไปลองคิดปัญหาแล้วก็ปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหานะคะ แล้วก็ลองคิดถึงวิธีการสอน การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ หรือว่าการนำสื่อการนำกิจกรรม หรือว่าการนำนวัตกรรมอะไรมาใช้เพื่อตอบโจทย์หรือแก้ไขปัญหาที่เราตั้งไว้อะค่ะ เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์นะคะ มาช่วยแชร์นะคะ สิ่งที่ท่านอาจารย์ ได้คิดไว้นะคะ เป็นการแบบให้ความรู้เนาะร่วมกันแบบแบ่งปันความรู้ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ กดตรงไหน นี้ได้ไหมคะ
หยุดการแชร์
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว มีท่านอาจารย์ท่านไหนที่อยากจะมาแชร์วิธีการ ที่ว่าสิ่งที่เราคิดบ้างไหมคะ เราถือว่าเราช่วยกันแบบคิดช่วยกันแก้ปัญหานะคะ ซึ่งหากมีท่านอาจารย์ท่านไหนที่นำเสนอมาแล้วว่า เราคิดว่าน่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมาจากปัจจัยนี้ แล้วก็คิดว่าน่าจะเอาวิธีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบนี้เอามาแก้ปัญหา แล้วมีอาจารย์บางท่านอยากจะช่วยเสริมของอาจารย์ท่านที่นำเสนอก็สามารถทำได้นะคะ เราถือว่าเราเรียนรู้ร่วมกัน แบ่งปันความคิด แบ่งปันวิธีแนวคิดอะไรร่วมกันนะคะ เป็นสังคมของการเรียนรู้นะคะ โอเคค่ะ มีท่านอาจารย์ท่านไหน ที่แบบอยากจะมา ช่วยแชร์ไหมคะ สิ่งที่ตัวเองได้คิดไว้ว่า ในการจัดการเรียนการสอนที่ว่าเนื้อหา สาระรายวิชาสาระของหน่วยการเรียนรู้เนี้ยมันเป็นแบบนี้ของป.3 มันน่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะ และมันเกิดจากปัจจัยนี้ แล้วคิดว่าน่าจะเอากิจกรรมหรือวิธีการสอนหรือว่านวัตกรรมตัวนั้นตัวนี้เอามาใช้เพื่อแก้ปัญหานี้น่าจะได้ผล มีอาจารย์ท่านไหนที่ เขียนหรือว่าคิดไว้บ้างไหมคะ หรือว่าจะให้สุ่มเลือก เดี๋ยวเราจะเขย่า ชื่อนะคะ แล้วเราก็จะ จับชื่อที่เราได้มาชื่อแรกนะคะ จับฉลากทิพย์ <laughs>
ประมาณ50กว่า ขอโรงเรียนที่เขาไม่มีลมพายุแรงตอนนี้ที่สามารถสะดุด
ขอ ขอโรงเรียน ขอโรงเรียนที่ไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณนะคะ ปรากฏว่ามีทุกคน <laughs> อยากฟังโรงเรียนสฤษดิเดชค่ะ อยากฟัง สฤษดิเดช ท่านอาจารย์ สุ ธีรา ใช่ไหมคะ
อาจารย์ผู้ใหม่
ท่านอาจารย์คะ
วิทยาคุณละ
ท่านอาจารย์คะ ฮัลโหลท่านอาจารย์อยู่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ ในเมืองมีฝนตก
หรือว่าจะมีท่านอาจารย์คนไหนจะเป็น volunteer อ่ะ ท่านอาจารย์สุธีราอยู่ค่ะถ้าอาจารย์สามารถแชร์สามารถแบบเปิดไมค์ได้ไหมคะ อ๋อไม่มีไมค์นอก อ๋อ โอเคค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนคนนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปนะคะหนาวหนาวร้อนๆกันเลยนะคะ
ที่อนุบาลใจไม่มีใครเข้ามาเลย
โรงเรียนอนุบาลจันทร์มีไหมคะ ท่านอาจารย์จากโรงเรียนอนุบาลจันทร์
มาค่ะ
ท่านอาจารย์มาชนกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์คะท่านอาจารย์ ได้คิดถึงปัญหาที่ว่าอาจจะเกิดจากการจัดการเรียนการสอนที่ว่า ในหน่วยการเรียนรู้ที่โชว์ให้ดูไหมคะ ว่าจะถ้าอาจารย์คิดว่าน่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่ ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็มีวิธีไหน วิธีจัดการเรียนการสอนแบบไหนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาได้บ้างคะ
ก็จาก เรื่องมารยาทในการสื่อสารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าจาก ดูจากช่วงวัยแล้วเด็กนักเรียนป.3อะค่ะ ก็
เร็วดีเลย
พื้นฐานไม่เท่ากัน ถ้าเป็นจากที่เคยเจอมาห้องปกติอะค่ะ เขาก็จะมีความเขินอายในการพูดแบบถ้าเราให้เด็กมา
ค่ะ
เอาไปไม่มีกล้องเหรอ
ฝึก conversation กันเลย เด็กก็จะมีความเขินกัน
อ
อยู่ แต่ถ้าเป็นห้องเรียนห้อง
ืม
EP อย่างเงี้ยเขาก็จะพูดกันเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถ้าแนวทา
ก็จะสะดวก
งแรกเลยที่เคยใช้ อันนี้เคยใช้ตอนฝึกสอนนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ถ้าเด็กยังไม่พร้อมที่จะพูดก็ไม่อยากไปบังคับเพราะว่ากลัวเด็กจะ เกลียดภาษาอังกฤษไปเลยไปบังคับเขาบ่อยๆก็เลย
อืม
ทำเป็นบัตรคำอะค่ะทำเป็นเหมือนตอบแชทไลน์แบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มอะค่ะกลุ่ม
อืม โอ้
A ก็ทำแชทคำถามให้กลุ่ม B ก็ทำเป็นแชทคำตอบแล้วก็ เอาไปแปะบนกระดานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยจะแบบไม่ได้บังคับให้เขาพูดออกมาขนาดนั้นแต่ก็ให้เขาได้รู้ว่าถ้าเขาถามมาแบบนี้ต้องตอบว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเราใช้น่าจะเป็นน่าจะเรียกว่าเป็นตัวนวัตกรรมใช่ไหมคะที่แบบว่าทำเป็นแชทไลน์ให้เขาได้ฝึก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเรา
แล้วให้เขาชินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฝึกพูดทีหลังอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ก็คือปัญหาที่เราเจอก็คือถ้าเป็นห้องเรียนปกติเขาก็จะไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็คือไม่ค่อยพูดใช่ไหมคะเพราะว่าเอาก็เป็นปกติธรรมดาของเด็กนักเรียนส่วนมากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น นักเรียนในห้อง EP ซึ่ง English Program นะคะเขาจะเรียนภาษาอังกฤษได้เต็มที่เขาก็ จะคุ้นเคยกับการแบบต้องแสดงออกโดยการใช้ภาษาอังกฤษได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นปัญหาเนี้ยจากที่ฟังท่านอาจารย์มาชนกพูดมานะคะก็คือมันเกิดจากปัจจัยก็คือ1ความแตกต่างของความสามารถนะคะความแตกต่างของ ความสามารถของนักเรียนแต่ละห้องนะคะแล้วก็ปัจจัยก็คือความพร้อมของนักเรียนแต่ละห้องนะคะซึ่งท่านอาจารย์ได้ คิดวิธี ที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ยกตัวอย่าง ตัวนวัตกรรมหรือว่ากิจกรรมมาน่าจะช่วยให้เด็กๆเขาเรียนแล้วก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นก็คือ เราถ้าเด็กเขาไม่เต็มใจที่จะพูดเราก็ใช้วิธีให้เขาได้ทำกิจกรรมให้เขาคุ้นเคยก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาฝึกให้เขาได้พูดซึ่ง วิธีการที่ว่าจะให้เขาทำกิจกรรมก็คือการทำเป็นนวัตกรรมในการที่แบบว่าทำเป็นรูปแบบตอบแชทไลน์ที่ มีที่เด็กๆเขามีความคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันนะคะเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็คือเล่นไลน์เป็นแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอามาบูรณาการกับการสอนภาษาอังกฤษได้เด็กเขาก็จะมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ดีจากท่านอาจารย์มาชนกนะคะจากโรงเรียนอนุบาลจันทร์นะคะขอบคุณมากๆค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีท่านอาจารย์คนไหนอยากจะช่วยเสริม ของวิธีการหรือว่าเกี่ยวกับ สิ่งที่ท่านอาจารย์มาชนกได้นำเสนอไหมคะหรือว่าอาจจะแบบเพิ่มเติมในส่วนของที่ท่านอาจารย์บางท่านอาจจะแบบคิดไว้แล้วว่า อาจจะมีปัญหาแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือจากที่ว่าเด็กไม่กล้าพูดอะไรประมาณนี้ค่ะ มีท่านอาจารย์ท่านอื่นไหมคะ หรือว่าอยากจะช่วยแนะนำอะไรก็ได้ค่ะ แนะนำแบบเพื่อเป็นการแบบให้ความรู้ร่วมกันนะคะ นี้คือเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ อยากจะ เชิญท่านอาจารย์ที่ อยู่โรงเรียนที่อยู่นอก ตัว ในเมือง เพราะว่าอาจจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเพราะว่าอนุบาลจันทร์ก็คือเขาอยู่ในตัวเมืองมีEnglish โปรแกรมอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็จะเจอ นักเรียนที่มีความแตกต่างหลากหลายในโรงเรียนใช่ไหมคะ อยากจะรู้ความคิดของท่านอาจารย์ที่อยู่โรงเรียนนอกเขตในตัวเมืองบ้างอะค่ะว่า เราจะคิดว่าเราจะเจอปัญหาอะไรไหมหรือว่าเราจะใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนยังไง เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับเด็ก ในโรงเรียนเราที่เราคิดว่าเราจะแบบสอน โรงเรียน
ข้างนอกปรากฏว่าฟ้ามันเหลือง อ๋อใช่ตอนนี้ฝนตกแล้วนี่
เออใช่ ลง
ฝนตกหนักเนาะ
โอเคค่ะงั้น
อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้
โอเคค่ะ
อาจจะมาเสริมพรุ่งนี้ต่อ
โรงเรียนนอกเขตตัวเมืองอาจจะเจอสถานการณ์ฝนตกฟ้าร้องนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คราวนี้เราได้เห็นตัวอย่างจาก อาจารย์มาชนกไปแล้วนะคะ ก็คือ ดูซิว่าเราคิดว่าเราจะเจอปัญหาอะไร แล้วก็ปัจจัยที่ว่าที่จะทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราจะมีวิธีการหรือว่าการนำสื่อการนำนวัตกรรม หรือว่ากิจกรรมอะไรเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานั้น อาจ จะเป็นแนวคิดที่มาจากประสบการณ์ของเราแบบ ที่ว่าเราเคยไปสอน เด็กห้องนั้นห้องนี้มาก็ได้ หรือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราได้ยินหรือว่าได้ฟังมาจาก ท่านอาจารย์ท่านอื่น หรือว่าอาจจะเป็นประสบการณ์ที่เราเคยไปแบบดูคลิป หรือว่าไปอบรมที่อื่นมาก็ได้ค่ะ เราสามารถเอามา adapt ใช้หรือว่าเอามาแบบดัดแปลง ได้หมดนะคะ ถ้าไม่มีท่านอาจารย์ท่านไหน จะนำเสนอหรือว่าแชร์แล้วก็ ให้เป็นการบ้านดีกว่าเนาะให้ เป็นการบ้านก็คือให้เขียนให้พิมพ์ใส่ใน เขาเรียกว่าในไฟล์นะคะ ใส่ในไฟล์ Word แล้วก็ส่งให้ในทาง Google Classroom นะคะ
เดี๋ยวจะให้ไปตรวจ
เดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปตรวจนะคะ จะเข้าไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยแบบ คิดถึงปัญหาอะไรบ้าง ปัจจัยอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการจัดการ ปัญหานี้ยังไงนะคะ ในการสอนภาษาอังกฤษในชั้นเรียนของเรานะคะ โอเคนะคะ ให้เป็นการบ้านนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษก็ เราก็ได้มารู้ว่าก่อนที่จะได้จัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็ต้องรู้ถึงปัญหารู้ถึงปัจจัยก่อนที่ว่าเราจะนำไปสู่วิธีการจัดการเรียนการสอนหรือว่าปรับการเรียนการสอนในชั้นเรียนของเราเนี่ยให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้น สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาลงลึกในเรื่องของตัวนวัตกรรมนะคะ ซึ่ง ใช่ตัวนวัตกรรมและการใช้สื่อนะคะ ท่านอาจารย์ทุกท่านอย่าลืมนะคะ ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ในการแบบเรียนรู้ในการสร้างสื่อแล้วก็ตัวนวัตกรรม ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆในการเรียนการสอนภาษานะคะ มันจะช่วยทำให้เด็กเขาแบบมีทัศนคติที่ดีกับการเรียนภาษา แล้วก็มีความสนใจในการเรียนภาษามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้การเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะคะ โอเค
โอเคค่ะถ้างั้นก็เชิญท่านสน
เดี๋ยวเชิญ
ได้ ท่านสนมีอะไรพูดกับเรา
ท่านสน.มาพูดคุยนะคะ
ค่ะ คุณครูทุกท่านเป็นไงบ้างคะวันนี้ความรู้ของเราเต็มเปี่ยมเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้มีผู้เข้าอบรมเหลืออยู่กับเราประมาณ60กว่าท่านนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีพายุฝนรุนแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูทุกท่านก็รบกวนให้ดูแลสุขภาพนะคะของตัวเองด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้นะคะทางด้าน การทำวิจัยในชั้นเรียนนะคะแล้วก็ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะซึ่งมีประโยชน์แล้วก็ สามารถคุณครูสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้นะคะ แล้วก็ในวันนี้ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ จันทบุรีเขต1นะคะของเรานะคะขอขอบคุณท่านดร.ริตานะคะและ ท่านอาจารย์ธารินเนาะ ค่ะสองท่านนะคะ แล้วส่วนงานที่ท่านอาจารย์ได้ให้เป็นภาระงานนะคะกับอาจารย์ทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ร่างเป็นโครงงานหรือร่างเป็นวิจัยของเราไว้นะคะเพื่อที่อะไรเพราะพรุ่งนี้จะมีการพัฒนาเรื่องนวัตกรรมด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นงานที่เราทำในวันนี้จะเป็นการต่อยอดไปถึงพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประโยชน์กับเราเอง นะคะให้เราวางแผนเตรียมงานไว้ก่อนเลยนะคะ ในคืนนี้วันนี้เราก็จะมีเวลาทบทวนบ้างนะคะเดี๋ยวส่วน วิดีโอหรือว่าไฟล์ต่างๆนะคะที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวสน.จะเอาไว้ใน ลิงก์ของไลน์กลุ่มเรากลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ให้ท่านได้ศึกษานะคะแล้วก็อาจจะมีตัวอย่างงานของเราที่อาจจะเสร็จแล้วอ่ะอาจจะส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มเพื่อที่อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะจะได้ดูตรวจดูว่า มันจะต้องเพิ่มเติมอะไรอีกไหมมีอะไรที่ต้องแบบปรับปรุงเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์ของเรานะคะ แล้วก็จะเพื่อพัฒนาเด็กของเรานะคะ ซึ่งการเรียนการสอนในช่วงนี้ก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นในรูปของออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้น ก็อาจจะ ทำไงก็อาจจะ ต้องปรับปรุง แล้วก็ adapt ความรู้ต่างๆนะคะเพื่อที่จะสอนเด็กของเราได้นะคะในรูปแบบออนไลน์นะคะในครั้งนี้เนาะ ก็ในวันนี้ขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะเป็นอย่างมากนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็อย่าลืมเตรียมงานที่ภาระงานต่างๆที่ท่านอาจารย์ได้มอบหมายไว้นะคะ เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะได้ต่อยอดกันเรื่องนวัตกรรมสื่อและนวัตกรรมเลยนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็ขอปิดการอบรมนะคะในวันนี้นะคะ แล้วส่วนวิดีโอหรือเทปอะไรเดี๋ยวสน.จะเอาเข้ากลุ่มอีกทีแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวสน.จะเชิญอาจารย์ทุกท่านนะคะ เข้าร่วมในกลุ่ม Google Classroom นะคะ ในนั้นก็จะเป็นศึกษารายละเอียดทุกอย่างนะคะแล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดใน Google Classroom คือ คุณครูทุกท่านต้องมี บัญชี Account ของ Gmail นะคะถึงจะเข้ากลุ่มตัวนี้ได้นะคะหลังจากที่เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะมีขั้นตอนการแนะนำนะคะถ้าคุณครูท่านใด ไม่เข้าใจหรือว่าอยากสอบถามนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะมีการสอบถามแล้วก็แนะนำ การเข้าร่วมกลุ่ม Google Classroom นะคะ วันนี้มีคุณครูท่านใด สงสัยประการใดบ้างคะ ฮัลโหล <laughs> เงียบหมดเลย โอเคค่ะ โอเคงั้นก็ขอกราบสวัสดีนะคะคุณครูทุกท่านสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ